สวัสดีจ้า อยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ นี่ค่ะ เตรียมเมนู อ่ะ มื้อเที่ยงเนาะ นี่
เฮ็ดสองโคกอยู่บ่
ตำมะฮุ่งหัวเหลืองค่ะ ฮะ
อิ่มอยู่บ่
สองครก ไหลแล้วล่ะปะตำมะละกอหัวเหลือง ไปเบิ่งก่อนสั่งมื้อนี้ปูฮอดเซอแล้วเนาะ อ๋อ นี่ค่ะ โอ้ เกือบแล้วละค่ะ เหลือประมาณจักหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้าแถวก็แล้ว นี่ค่ะ หลังจากปูเมื่อวานนี้ได้สามแถวเนาะ วันนี้มาปูน่าจะเสร็จ วันนี้น่าจะเสร็จนี่ เหลือไม่เยอะค่ะ ช่างเทอดปูกระเบื้องค่ะ มื้อนี้ผู้ช่วยหลาย ผู้ช่วยเยอะค่ะ ก็เลยไวแหน่จักหน่อยหนึ่ง วัดถึงดึงเอ็นเนาะค่ะ นี่ผู้ช่วย ผู้ช่วย ผู้ช่วยมือซ้ายมือขวา <laughs>
ไม่ต้องยางดุนะ
สมปูนแผนกสมปูน แผนกสมปูนแผนกหิ้ว
เร็วเร็วเร็ว
สร้างจันไม่ปูได้มื้อนี้สร้างจันเป็น เป็นผู้หิ้วปูน
ปล่อยเถอะไอ้เปิ้ไอ้เปิ้
<laughs>
ไอ้เปิ้มาผูเพื่อเหลือกัน
หืม มากระถิน เอามาเป็นง่าเลย บักต้นมาเลยบ่คิงนี่นะ จัดเต็ม <laughs> เอามาเป็นต้นเลยบ่ นี่ ย่างปลา เตรียมอาหารมื้อเที่ยงเนาะค่ะ ให้สั่ง ปิ้งปลากับตำมะฮุ่ง
เปะบ่น้อยบางก็อย่างนี้
แผนกมือทรง ทรงปูน ทรงเหล้ากะเข่ง ทรงปูนกะเข่งบ่ ค่ะ ปูกระเบื้องลาย ก็มีแม่นอย่างดำเนาะ ก็สีงามอยู่ ค่ะ ช่างเทอดปูกระเบื้องมื้อนี้
ไปเร็วเราไปปูมาเร็ว บ้าวเนี่ยยังไม่เคยพอทีอ้อคุณปุ๊บเลยหนังเนื้อไหลเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ฝากช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งด้วยจ้า กราบขอบพระคุณมากค่ะ
นี่กะ
มะละกอหัวเหลือง มะฮุ่งหัวเหลือง มะกะถินกับปาดบ่แม่นมาสตอ
นี่กะไอไอ ที่จับ
ผู้ซอยก็หลายขนาด <laughs> ย่างส่วนสันส่วนสันเดียวอยู่ ตัวซอย
จะหงายหลัง
ชิมอน <laughs>